เวลาที่เด็กหญิงพูด ดอกพิกุลทองจะร่วงออกจากปากของเธอ เมื่อแม่เลี้ยงเห็นเช่นนั้นก็โกรธมาก และถามว่า บอกมาสิ ดอกไม้ทองคำหล่นออกจากปากของเจ้าได้อย่างไร พิกุลจึงเล่าให้ฟังว่า ในป่าเธอได้พบกับชายชรา และได้ให้น้ำและอาหารกับเขา ชายชราจึงมอบพรวิเศษให้เธอ นับแต่นั้นดอกพิกุลทองก็จะออกมาจากปากของเธอ แม่เลี้ยงเข้าใจทันที แล้วรีบส่งชบา ลูกสาวของตนไปยังป่า พร้อมสั่งว่าให้ไปหาชายชรา และนำน้ำกับอาหารไปให้เขา ชบารออยู่ในป่าเป็นเวลานาน แต่ไม่มีชายชราคนใดปรากฏตัวเลย ไม่นานนัก มีชายชราขออาหารจากเธอ แต่ชบากลับดูถูกและพูดจาหยาบคายใส่ชายชรา ไม่นานก็พบชายชราอีกคน นั่งอยู่ขอเพียงน้ำดื่มและอาหาร แต่ชบากลับยิ่งหยาบคาย ไม่ให้อาหารและน้ำ แถมยังตีเขาอีกด้วย ชายชราจึงสาปแช่งเธอทันที เมื่อชบากลับมาถึงบ้าน แม่ของเธอดีใจมาก คิดว่าลูกสาวคงได้รับพรวิเศษเหมือนพิกุล แต่ทันทีที่ชบาอ้าปากพูดออกมา แทนที่จะเป็นดอกไม้ทองคำ กลับกลายเป็นแมลงและหนอนพุ่งออกมาจากปากของเธอแทน